เฮ้
อ่า
สวัสดี พวกเราคือมนุษย์แมงมุมและตอนนี้อยู่ในช่วง
โย
ช่วง
ก
<laughs> เด้ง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 นะครับหมู
ผม
คือหมู
เด้ง
ผมขอไม่โยกนะเดี๋ยวไส้
เด้ง
ทำไม
เลื่อน
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
ทำไมล่ะ
แล้วดูดิ พวกเราเนี่ยได้จับอาหารมาไว้กินยามว่างแล้ว ข้างบนนั้นเป็นมนุษย์สดๆร้อนๆ
รู้ได้ไง มนุษย์
กินมัน
โอ้
โว้
เอาล่ะครั้งนี้นะคะผม พวกเรามีขางอกออกมาแบบนี้แน่นอนเลยว่าเราจะต้องไต่ขึ้นไปสูงที่สุดเพื่อเอายาถอนพิษมา
เออ
และดูเหมือนว่า โอ้โห พวกเราตกลงมาอยู่ในถ้ำที่มีแต่ obby เต็มไปหมดเลย และไอ้นั่นอะไรอะสีม่วงๆอะ
ใช่
ไหนอ่ะ
เหมือนจะเป็นเห็ดพิษเลยอะมาพวกเรา
กินได้ไหม
ปีนป่ายกันดีกว่า ดูซิว่าเราจะสามารถไปทางไหนได้บ้างอะจูฮึบ
เฮ้ยตรงนี้มีบันไดเพื่อนตรงนี้มีบันได
ไปไปไปขึ้นบันไดอ่ะ
โอเค งั้น let's go
แมงมุมไต่บันไดนะ
เอ้ยพวกเราน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้โห
เราต้อง
เอ้ยนี่
อุ้ย
พ่นใยไปด้วยนะตามจุดต่างๆ
ไง
เพื่อที่เราจะได้ห้อยโหนออกไปได้
มาเร็วมาเร็วเพื่อนมาเร็ว
วุบอืมเรียบร้อยเมื่อเราผ่านมาได้แล้ว
ระวังด้วยนะอ้าว เอ้ยดูสังไฟ
แล้วไงต่อพี่พี่กิต
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนรอรอรอชาโม่ก่อนนะ
โดดตามทางเลยเพื่อน
ดีใจดีใจ
ชาโม่
แป๊บหนึ่ง
รอชาโม่ก่อนรอชาโม่ก่อนรอชาโม่ก่อน
อาโมกดค้างเลยเออ
เออ
ไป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 
เออมานี้มานี้
โอ้ด่านแรกๆนี่คือง่ายนะฉันว่า
เออ
มันก็เหมือนเราปกติเลย แต่ว่ามันจะยากตรงพวกเราต้องเฮ้ยโหนโอ้ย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 โอ้
ห้อยโหดมาห้อยโหดมา โอ
ย
พี่ไม้อะพี่ไม้ดูพี่ไม้
้ อะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้
ปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับเฮ้ยเอาตรงนะพวกเราไม่เหมือนแมงมุมเลยอะเหมือนแมลงสาบ
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนตัวอะไร
มากกว่า
เอ้ย
แมลงสาบแปดขาเหรอ
รู้สึกขยะแขยงตัวเองก็วันนี้แหละ
ใช่
โอ้มากเลย
อ่าตามมาตามมา
จริง
ไม่ไหว
เอาล่ะหัวหน้าแก๊งแมงมุมพี่กิตสไปเดอร์ได้วิ่งไปแล้วเฮ้ยระวังดีๆนะ
ไม่ใช่
อุ้ย
ตรงนั้นโอ๊ย ทำไมพวกเราต้องติดอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
ไง
ด้วยอ่ะนั่นคืออะไร พวกนาย
มันคือ
เกาะ
เปรียบเสมือน
มันคือรัง
ยายไง
แมลงวันที่โดนติดแอะ
จึ๊บ
ติดเหงียกอยู่ตรงใยแมงมุมชาวบ้าน
ไปเร็ว อ่ะเราต้องเราต้องห้อยห้อยห้อยไปห้อยโหนไป
เรียบร้อย อุ้ย
ยี่
ข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้
วับ
เรียบร้อย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่มีรูปใครก็ไม่รู้
รูปใครอ่ะรูปใคร
มีรูป
เฮ้ยฉันคิดว่าน่าจะเป็นรูปของนายนะพี่ไบค์ตอนนายยังเล็กไง
เฮ้ย
ใช่หรอ
เออทำไมตอนตอนเด็กแน่
เออ
ตอนที่นายจะมีหัวทีวีอยู่ที่ตัว
เลย
เออหน้าเขียวเหมือนนายเลยอ่ะ
นี่ภาพฉันยังเด็กกว่านี้น่ารัก
ไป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 
สักวันหนึ่งมันจะมีรูปฉันอยู่บนผนังบ้าง ไอ้
เฮ้ย
อุ้ยไปนู้นไปนู้นไปนู้น
ขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะติดใยแมงมุมชาวบ้านได้
เฮ้ย
อ้อเอื้อมึนหัว
ค่อยๆย้อยไป
โอ้ย
มึนหัว
โอ้
โอ้ย มันล่วงแล้ว
โอ้โหยาว
ถามจริง
ยาวเลย
อ้าว
มีคนล่วงไปเลย
ข้างบนนั้นเป็นยังไงบ้างเพื่อนบรรยากาศดี
เย็นเย็นหนาว
สบายดี
ไหม
ไหนล่วงไปไหนอ่ะไหนล่วงไปไหนเนี่ย
หนาวพวกนายมาเร็ว
โอ้โห
ล่างสุดเลยอ่ะ
โอ้โห
ฉันลงไปล่างสุดเลยเพื่อน
โอ้โหยาว
โอ้
รอ
จริง
นาย
แป๊บนึงนะฉันจะตามไป
ด่าเกิน
โอเค
พวกนายอยู่ไหนกันอะโอ้โห
รอบที่แปด อยู่ที่เดิมเลยเพื่อน
มามาแล้ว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 
ยืนอยู่ตรงนั้นสินะโอ้ ยโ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 ย
ให้มันให้มันมั่นคงก่อนนะค่อยปล่อย
ฉันสามารถโยกไปด้วยแล้วก็สามารถ่ห้อยโหนไปด้วยได้ไหม
ใช
ได้
ได้สิ
โอเคมา
เอ๊
เฮ้เฮ้ฉัน
เลย
ขึ้นมาเพื่อน
มาแล้ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาเร็ว
โอเคหวังว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นแหล่งพักพิงของแมงมุมน้อยๆอย่างพวกเรานะ
ไม่น้อยเท่าไหร่อุ้ยตกใจขึ้นมา
เฮ้ย เอ๊ะ
ขึ้นมาเจอจุ๊บแจงโยก
กระโดดเฮ้ยดึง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 เฮ้ย
ดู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 
ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะนี่คือฤดูผสมพันธุ์ของแมงมุมเหรอ
ดูดูดู
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ เฮ้ย
ไปลูกโว้ย
ไปเราจะไปกันอย่างต่อเนื่องครับผมโอ้
เฮ้ยอันนี้อันนี้ยากนะ
เฮ้ยเอา
ยยยยย
โหนสองต่อโหนสองต่อโหนสองต่อ
เอ้า
วู้ฮู้
ค่อยๆค่อยๆเอ้ยไอพวกแมงมุมมันกลับมาแล้วฉันยังไม่พร้อมตายเลยรู้สึกว่าตรงนี้มีรังแมงมุมของนางพญาอยู่นะทุกคนอาหารยังสดๆร้อนๆอยู่เลยอ่ะน่ากินน่ากิน
โอ้โห
เฮ้ยฉัน save แล้ว checkpoint
ฉันขอกินหน่อย กินเป้าของ
กินมันกินมัน
งามงา
นาย
กินเจ้านูบกินเจ้านูบ
ม
เรียบร้อยฉันก็ save point แล้วเรียบร้อยเหมือนกันไปกันต่อ
เฮ้ยต่อไปเพื่อนต่อไปมันตกไปตายเลยนะ
อุ้ย
ตกไปตายเลย
ข้างล่างตรงนั้นยังกับหลุม black hole แน่ แต่ไม่ต้องกังวลไหนๆพวกเราเดี๋ยวก็เป็นแมงมุมอยู่แล้วเราไม่มีอะไรสามารถหยุดพวกเราได้หรอก
โอเค แล้วตรงนี้ไปไง
ครับ
ระวังโดดดีๆโดดดีๆไปทีละคน
ไง
อ่า
นี่ครับเป็นการกระโดดแบบ obby เฮ้ย
อึ๊บ
ต้องบอกว่าไป
มีถ้ำมีถ้ำพงไพร
ขึ้นไป
รังแมงมุม
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็แค่กระโดดปีนผาตรงนี้
โอเค
ย่า
ระวังนะหล่นไปนี่
ง่ายชะมัดเลยอ่ะ
ง่ายไหมชีวิตแมงมุม
ฉันบอกเลยนะว่าพวกเราเนี่ยอีกไม่นานจะได้กลายร่างเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้วลุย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 ปลุกใจปลุกใจปลุกใจพวกนายสู้ไหม
ไปแล้วครับโอ้โห
ดูดิ
สู้
ดู
สู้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 
เออมาเร็วเพื่อน
ไปเด้อ
แป๊บนึง
ฮึบ
กำลังตามไปแป๊บ
เอ้า
โอ
นึง้
เฮ้ยพวกนายเริ่มแบบว่าเชี่ยวชาญในการเป็นแมงมุมมานะ
เออ
แน่นอนอู้
มาแล้วจ้า
ขอแช่น้ำได้ไหม
เฮ้ยมีบ่อน้ำแร่ด้วย
เฮ้ยอาหารสุดพรีเมียม
โอ
แมลงทอง้ค
มีออนเซนด้วยออนเซน
ฉันเป็นแมงมุมฉันเริ่มรู้สึกไม่อยากเป็นคนแล้วเพื่อน้
ำเฮ
เดี๋ยวนะ
ว่าไงจ๊ะ
อันนั้นคืออะไรเหรอ
อ๋อมันคือ
อันนั้นคือใยแมงมุมของนางพญาแมงมุมน่ะ
ยาว
เอ่อ
โหยแล้วเราต้องค่อยๆปีนผ่านใยของแกไปถ้าเกิดว่าเราปีนพลาดแล้วก็ตกลงไปในน้ำแมงมุมโดนน้ำไม่ได้นะจ๊ะทุกคน
อ่ะ
อ้าวโอ้ยเฉียวนิดเดียวเฉียวนิดเดียว
ว้าวโหยเกือบเกือบ
โอ้ เกือบ หัวนี่ยากอยู่
หืม
อันนี้ยากอยู่
หืม ฮึบอ้าย
อืม อ้าวโอ้ยเกือบเกือบ
โอ้ยเกือบจะได้ลงไปอยู่ในน้ำแล้วนะพี่กิตนะ
โอ้ เสียวเลย
เมื่อกี้แช่ออนเซ็นยังไม่พอใจใช่ไหม
โอ้
เออไม่พอ
อยากจะลองแช่ออนเซ็นอีกรอบนึงใช่ไหมจ๊ะ
เกือบแล้วอีกนิดเดียว
ฉันไม่อยากฉันไม่อยากตายอ่ะ
ฉันก็ไม่อยากตายเหมือนกันวู้ฮู
ตอนแรกก็ง่ายๆนะหลังๆเริ่มไม่ใช่ละ
้
อืมเริ่ม
หลัง
ถูก
ยากละ
เริ่มแบบโอ้โห
ต้อง พวกเราผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะข้างหน้าตรงนั้นเป็นที่สำหรับแมงมุมชเวิร์บชวับเท่านั้น
แล้วก่อนนะ แมงมุมชาโม่หายไปไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะทำไมผมกดไอ้ตรงนั้น
ใครที่ไม่มีความพลิ้วไหวจะไม่สามารถผ่านด่านนี้ได้
ผมกดไอ้ตรงนั้นไม่ติด
เฮ้ย เพื่อนจะตาย
ไม่นะ
บอกตรงนะว่าเหงื่อเริ่มออกมือแล้ว
ฉันไม่อยากปล่อยตรงนี้ไปเลยอ่ะ <laughs> ทำไงอ่ะ
โอ้โหยากจัด
โอ้ อู้ โอเค
ฉันกลับมาที่
รอตรง checkpoint
checkpoint เดิม
ผมรอตรงเช็ค
โอ้
โอ้ยสมัยมาแล้วแมงมุมไม้
รอดได้อย่างไร
เฮ้ยลองกันอีกรอบนึงระวังระวังระวังเฮ้ย
ขอ save ก่อน
เฮ้ยฉันตาย
เอาเจอ โอ้โห เฮ้ยตกลงมาข้างล่าง ตกลงมาข้างล่างครับ
ตายไหม
ตายไหม
เอาเอาเฮ้ยนั่นไงอยู่ข้างล่างเลย
ให้ตายเถอะ ข้างล่างมีแมวมีแม็กเวลอยู่ตรงนี้สวัสดี
ไหนแมวไปดูดิ
แมวเอาไปดูด้วย
เพื่อน นายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะเออฉันตกลงมาน่ะพอดีว่าฉันหนีจากไอ้พวกแมงมุมเออถ้าอย่างนั้นพวกเรากินเลยละกันอิตาลีกิมา
งำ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 
งำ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 
เย้
ติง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 
มีคนกำลังรอฉันอยู่ด้วยท่าทีเหมือนคล้ายๆกับเป็นท่าผสมพันธุ์
เดี๋ยวนายล่วงนะนายตอนนั้นนายล่วงนะ
มาแล้วจ้า
ไป save ก่อนป้าไป save ก่อนไป save ก่อน
หันมาจุ๊บแจง
สู้ๆนะ
ฉันตกอีกแล้ว
ว่าเราจะเชียร์เธอ
โอ้จุ๊บแจงลงไปเจอแมว
ดึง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 
เอ้ย
เออนั่นแหละ
ว้าวมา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 
เอ
เฮ้ยโมโม่อะ
อไปกันต่อ โห ข้างล่างหนามเพียบเลยเพื่อน
ตายไหมลงไป
นายอย่าห้อยไปโดนหนามก็แล้วกันเด้อ
โอเค
โอเคฉันไปละ
อู้แอะ
โอ้ยมันลื่นมันลื่นเอา
เฮ้ยลื่นตายเหรอ
ลื่นลงหนาม
มันลื่นอ๋อตรงนี้ต้องต้องแบบห้อยโหนเหรอ ห้อยโหน
แม่นแล้ว
อื
โอ๊ย
ม โยกไป
รอด้วยนะคะเพื่อนรอด้วยนะครับ
รอเพื่อนอยู่
ไอ
รอตรง
อ๋อ
ระวัง
ไหนกันน่ะ
ตรงนี้เหรอต้องขึ้นก่อน
หนามที่พื้นนะ
นั่นน่ะดีมันไม่ใช่การห้อยอย่างเดียวแล้วคุณจะสามารถที่จะผ่านด่านนี้ไปได้นะคุณต้องระวังหนามระวังทุกอย่างฮึบ
โอ้โหแมงมุมกลัวหนามอ่ะ
ฮึบเออโอ้โชคดีที่ฉันติดกับดักนี้ได้จนได้
โอ้ไปนู่นกันแล้วเหรอโอเค
เอ๊บ ฝั่งนี้ยังมีอยู่ปึ้ง
มาเร็วเพื่อนชะลอชะลอ
ไปทางไหนนี่
มาแล้วมาแล้วฉันยังอยู่กับพี่ไม้อ่ะแล้วนายพาฉันมาไหนเนี่ยเพื่อนทางนี้
เอาไปทางไหนไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ถูกแล้วนี่ดีดีทางนี้
ไป เออไปทางนั้นนะทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
อ๋อโอเค
เออมันจะให้อ้อมอ้อมเสาแล้วจะ
เออ
นี่
มีทางขึ้นเออนั่นแหละ
ถูกต้องนี่ฉันนายใช้ spider sense หน่อยดิ
โอเค เฮ้ยไม่มีฉันเป็นคนเซนส์อยู่ตอนเนี้ย <laughs> ยังไม่ชิน
คนเซนคนเซน
นายทำได้เสมอ
แมงมุม
เอาล่ะถ้าดูจากลูกศรแล้วคิดว่าน่าจะไปทางนี้ต่อนะปึ๊บ เอ้ยเอ้ยหวัดดีฉันเจอพี่
ใช่
หวัดดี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 
เฮ้ยมีคนโยก
ฉันเจอแมงมุมที่กำลังโยกอยู่วู้ฮู้ เฮ้ยพี่โม่นายไปแอบกินแมลงวันอะไรตรงนั้นน่ะ
อึ๊บ อ่า เออ
แล้วจุ๊บแจงเราไปไหนแล้ว
นี่ข้างหน้านี่
โอเคเลยจุ๊บ เรียบร้อยทางนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะเออเกือบตก
สวัสดี
<laughs>
อย่าตก
เออ
ทางนี้ไม่มีอะไรมากเลยทุกคนเพียง
เชียวนะ
ต้องเข้าข้างล่างเหรอ
แค่ เราต้องกระโดดขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมุดมุด
อ้าวไปตามเขานั่นแหละ
เฮ้ยนี่ไง
มานี่มานี่มาแล้ว
นี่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 มีทางซอกหลืบอยู่โหข้างในมีเห็ดพิษเต็มไปหมดเลย
อึ๊บ
เอาล่ะต้องผ่านสะพานแคบนะเมื่อกี้ฉันเห็นพี่โม่เนี่ยเดินอยู่แล้วก็เขาบอกว่าอย่ามองลงไปข้างล่างโห
โอ้โห
โอ้
โอ
ใช่
กิตชอ้บเลย
สูงมาก
อุ้ยหวาดเสียวเกินแล้วขึ้นมาน่าจะประมาณ
เดินบนนี้
สามพัน เมตรแล้วล่ะ สามพันบ้าอะไร
ไม่เก้าสิบห้าเมตร
เก้าสิบห้าเมตร
เออ
เวอร์
เขียนบอกอยู่
มันมีบอกอยู่
จริงๆ โอ้ยน้ำน้ำน้ำเฮ้ ยยื้อไว้ ยื้อไว้
มาได้ไหมมาได้ไหมมันลื่นนะมันลื่นแล้วมันร่วงนะ
อืดเอ้ยฉัน
โอ้ย
ตรงนั้นอ่ะ
นายนายจิ้มเออจิ้มเออจิ้มทันจิ้มทันมาเร็ว
โอ้โห
โอ
โอ้
้
เกือบจะโดนแล้วเชียว เมื่อกี้ฉันเกือบโดนน้ำพัดไปแล้วอะ
อันน่ะสิ
เอ๊ะมี
เรียบร้อ
ไอ้ข้างหน้านี่เป็น
หนึ่งร้อยเมตรแล้ว
ย
Spider Town Spider Town เพื่อนดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยวันเท้า
เฮ้ย เข้าไปดูเมืองของแมงมุมกันหน่อยไหมว่ามีอะไรบ้างว้า
อุ้ยอุ้ย เอา
โอ้โหโอเค
บอกว่าให้ใจเย็นๆ
ดีนะไม่เดินไป
โห
ก่อน
ก่อน
โห
ดีนะไม่เดินไปก่อน
ไม่อ่ะแล้วผมขึ้นไงเนี่ย
มันบอกว่ามันผมบอกว่าอันตราย
และหน้า Spider Town มีอาหารแสนอร่อยเป็นชาวสวนให้เรากินด้วยนะ
อืม
โอ๊ยฉันยังไปไม่ได้เลยอ่ะ
ค่อยๆ
อ้าว
สวัสดีครับมีอะไรพวกเรากินบ้างไหม
มุมแจงมุมแจงยังมาไม่
มี
ครับ
ได้รอแป๊บนึง
แมลงทองข้างในนี้แจ่มมาก
<laughs>
ต่อไปเราต้องไปฝั่งนี้สินะ
หนึ่งร้อยเมตร
โห
น่าจะใช่นะ
แล้ว
ด้านบนมีทางแคบๆด้วยล่ะ
อ้าว อุ้ยเกือบเกือบเกือบแล้ว
เฮ้ยเอาโอ้โห ดีนะฉันมีแปดขาแรงสปริงฉันเลยเยอะกว่าปกติ ตรงนี้เนี่ยเป็นเอ่อสถานที่ที่มีคนเข้ามาขุดเหมืองแล้วนะฉันคิดว่าน่าจะเราจะขอความช่วยเหลือจากคนเหมืองพวกนี้ได้นะทุกคน
อ้าว เขาเขาจะช่วยเราเหรอหรือเขาจะฆ่าเราอ่ะเขาเห็นเราเป็นแมงมุมนะ
ถ้าเห็นเราก็อาจจะ
ว่า
อาจจะมีสิทธิ์ที่จะฆ่าเราก็ได้เพราะเราดูประหลาดมาก
อ่า
วิ
โอเค
โอ้โห
อะไร
เราไม่ได้ประหลาดแล้วแค่สวยไม่เหมือนคนอื่น
เออเราแค่สวยแปดขา
โอ้
ฮึบ
สวยแปดขาเหรอคะ
เออแปด สวยแปดขา
เราต้องขึ้นไป
ก็เท่
อีกไกลเลยนะทุกคน เหนียงฉันเหนียงฉันยานแล้วเนี่ยฮึบ อืมเป็นการบริหารเหนียงไปในตัว
ฮึบ
อ่ะ
โอ้
ฮึบ
เอาละฮะ
ไปไหนอ่ะ
ฝั่งนี้กระโดด
โดดไม่ถึง
โอ้
เข้าไปด้านข้างครับ
ขอขอดูมุมหน่อยนะไปนู้นไปนู้น
ฮึบ ใกล้จะถึงแล้วเราใกล้จะถึง
เวียงโอ้โห
โลกมนุษย์ที่เราเคยจากมา
ฉันเก็บก่อน
เฮ้ย
ยามี
ข้างบนมีมีคนที่ถูกใยพันนะ
โอ้โห ซึ่งคนนี้เนี่ยน่าจะตายมานานแล้วล่ะดูหัวของเขาสิงอกแล้วอะ
โอ้
โดนสูบเลือดสูบเนื้อไปหมด
คือตายแล้วยังแก่ได้อีก
ใช่เป็นแบบว่าแก่แบบงอกทองทองอะนะ
อ๋อ
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังฉันไปต่อนะ
กำลังตามไปแป๊บหนึ่ง
เฮ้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 
โอ้โอ้โอ้ยตกใจ
ฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันเหนื่อยเหลือเกิน
แมมุมโม่ด้วยมุมโม่
ยิ่งเห็นเห็นจากด้านบนแล้วฉันรู้สึกเหนื่อยมาก
มาดิมาดิ
ทุกคนดูหนทางอีกยาวไกลด้านบนของเราสิ
ใช่
เออ
โอ้มันมันจะสูงเท่าไหร่อะเนี่ยถึงหนึ่งหนึ่งกิโลไหม
ไอ้แป้งตรงนี้มีป้ายเขียนพิซซ่าปาร์ตี้ห้าห้าร้อยเมตร
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้แสดงว่าสูงสุด
ก็
แมงมุมกินพิซซ่าเหรอวะ
ห้าร้อยเมตรเหรอ
แมงมุมกินพิซซ่า
ไหนๆพวกเราก็กินแมลงมาเป็นปกติอยู่แล้วเราลองกินแมลงแบบว่าทำเป็นอาหารไหมนี่บัคพิซซ่า
โอ้ เอามาโปรยเหรอ
ห้าร้อยเมตรเหรอไปงั้นพวกเราจะไปร้านอาหารบัคพิซซ่ากันเอาโห
แซ่บอ่ะ มีคนกิน
แต่ก่อนที่เราจะไปเราช่วยเหลือจุ๊บแจงก่อนดีไหมดูเหมือนว่าเสียงของเขาจะเสียงดังมาก
<laughs>
เอ้ยเอาจุ๊บแจงหล่นไปโอ้ยหล่นข้างล่างเหรอ
เลยอะ
แจกมาแล้ว
ผ่านแล้ว
มาเร็วมาเร็วตรงนี้ฉันสำรวจแล้วมันมีทางขึ้นไปข้างบนน่ะ
โอเคมีพิซซ่าไหม
อย่าลืม save นะ
อย่าลืมเข้าไป save นะเด้อ
โอเค save แล้วเด้อ
เงี้ยว
อ้าว เงียวล่วงเลย
เอ้ามัน
ชีวิตที่มันเป็นแมงมุมนี่มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ของ
ฮึบฝั่งนี้มีทางไป
ของผม
ตามมา
ผมอุตส่าห์ยิงยายติดนะแต่ทำไมมันหลุดล่ะ
เขาบอกว่าพี่โมใยไม่เหนียวพอไง
อ่าปล่อยคลิก ปล่อยคลิก
ไม่กดค้างแล้วแต่เหมือนมันไกลเกิน
วิเจอแมลง
แล้วมันก็บังคับให้
นายต้องสะสมใย
ทอง
หลุดเลย
ให้เหนียวกว่านี้
โอ้ผมต้องกินอะไรอ่ะกินมนุษย์เหรอ
ใช่มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างบนฝั่งนี้เนี่ยมีคนทำแบบว่า
โอ๊ะ
แป๊บนึง
สะพานให้พวกเราข้ามด้วยเพื่อนแต่สะพานมันผุๆหน่อยนะพวกนายเป็นแมงมุมเนี่ยจะต้องยึดขาดีๆใช้
โอ้ดีจัง
โอเค
ขนจากขาของนายเนี่ยเหน็บมันไว้ขนหน้าแข้งนายอ่ะ
ขนนักอ๋อเมื่อก่อนเป็นขนนักแข้งเดี๋ยวนี้กลายเป็นขนแมงมุมแล้วนะ
ถูกต้อง
วิวัฒนาการ
บรืดพอไต่ขึ้นไปด้านบนแล้วจะรู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์นะเราต้องไปงานปาร์ตี้พิซซ่าห้าร้อยเมตรให้ได้แต่ตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเองอะ
ขาฉันติดเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้
อีกนิดเดียวก็จะครึ่งหนึ่งแล้ว
อีกนานอยู่นะเพื่อน
นายไปไกลอยู่นะ
นั่นน่ะสิเอาล่ะมา save ที่ world หกกันแล้วหู
เจออะไรอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
หูข้างล่าง
โอ้ย
สุดลูกหูลูกตา
โอ เอ็มจี
มันเป็นแอ่งที่แบบว่าน้ำแบบขุ่นๆยังไงไม่รู้อ่ะน่ากลัวชะมัดเลยแล้วตรงนั้นมีคนด้วย
เฮ้ยเพื่อนดูดิ มันเขียนว่าปาร์ตี้พิซซ่าไปทางนั้นเพื่อน
โอเคไปงั้นเราไปปาร์ตี้พิซซ่าเอ้ยว้าโอ้โห
โห
ลาก่อนมนุษย์
เสียงแบบเสลดขึ้นคอ <laughs> กรี๊ด
โอ
จริง
แน่น้อน
โหนสามต่อ
เฮ้ยตอน
กัดฟันกัดฟันนิดนึง
เอ๊
ฉันกำลังพยายาม
โอ้
ขึ้นเออ
เอ้า
เออ
ฉัน
โอ้
ทำไม
ไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมนแล้วฉันพูดตรง
หวัดดี
โอ
มันใช่ทางนี้จริงๆเหรอทางไปพิซซ่า
้ อันนี้แหละ ข้างหน้าไง
โอ้จริงจริง
ฉันเจอ checkpoint แล้ว
เออ
ตรงนี้เราสามารถไต่ไปได้เลยมึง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 
เฮ้ย
ฉันเห็นคนโหดมันนะ
เย้ จุ๊บแจงพวกเรามาถึงแล้วสุดยอด
โอเค
อ่ะไป save กัน
หนทาง
ไปด้วย
ตอนนี้น่าจะประมาณสองร้อยเมตรป่ะ
สองร้อยเมตรครับ จุดเช็ค
โอ้โหสองร้อยเมตรเหลืออีกสามร้อยอย่างเนี้ยเราผ่านมายี่สิบกว่านาทีแล้วเราเพิ่งได้แค่สองร้อยเมตรเองพระเจ้า
ฉันอยู่นี่
เอาหน้า
ช่วย
พวก
ครึ่งหนึ่งครึ่ง
กล้วยทอด
นาย
หนึ่ง
อึ๊บ
เพื่อพิซซ่ามื้อใหญ่
พี่ไม้
ฮะ แป๊บนะ
นี
ว่าไงขึ้นมา
อ๋อนั่นคือจุด save เหรอ
่เย้ congratulations
สองร้อยเมตรแล้ว
นี่ปาร์ตี้พิซซ่าอยู่ตรงนี้โห
ไปต่อ
เย
ฝั่งนี้มีอัญ้มณีเรืองแสงเหมาะที่จะเป็น
ว้าวโอ้โห
ที่เต้นดิสโก
วู้ฮู้ เหมาะจริงหรือ
ฉันว่าโอเคนะมันดูแบบแพรวพราวจึ๊บเอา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 เบะ
มันมันไม่เกาะ
อุ้ย
มันไม่เกาะเพื่อน
ไปดีกว่า
มันก่อยากนะเนี่ยบางทีตาตุ่มฉันน่าจะด้านแล้วอ่ะมันเลยทำให้แบบว่าแมงมุมอย่างฉันไม่สามารถ
แล้วตุ่มได้
ไอ้ตรงนี้มีจุดโดดด้วยเหรอดึงๆเหรอ
อ่า
ใช่
เออจริงมันเป็นดึง
อ้าว
ฮึบ เอาทำไมฉันไปไม่ได้อะตรงเนี้ยเราเราบึ๊บไปแล้วเราสามารถเดินขึ้นไปได้เลยไหมหรือว่ายังไง
ตรงไหนอ่ะ อ่ามีเด้งมีสปริงเด้งดึงนะนายนายต้องข้ามมาฝั่งนี้
การลอยตัวแบบแมงมุม
อุ้ย
เฮ้
โอ้โหยอุ้ย
ยสุดยอด
ไปฝั่งนู้นเหรอ
แต่พี่โม่ในว่าในไม่อยากกินแมลงไง
ไอ้แมลงทอง
นี่นายกินนะเนี่ย
อ๋อก็ ฉันรอนายไง
ตรงนี้ตรงนี้มีโดดย้อยนะระวัง <laughs> มีโดดย้อย
โอ้โดดย้อยเนี่ยเหรอแมงมุมต้องย้อยอีกเหรอ
ต้องย้อยต้องย้อย
เฮ้ยมันมันพอเหลี่ยมได้อยู่
นี่มันคือการ obby ขั้นสุดไง
มันเหลี่ยมนิดเหลี่ยมไปง่ายเหลี่ยมไปง่าย
เออมันเหลี่ยมได้อยู่
อ๋อ
อ้าวทำไมขึ้นไม่ได้โอเค
หันหน้าให้ตรง
พี่โมไก่ใหม่จัง
โลโล
โอเค
อ้าวเย่
ไปเลยเว้ย
อุ้ย
วู้ฮู
เฮ้ยมีคนโดน้โดน
พี่ไม้เราต้องไปทางไหนอะ
ทางนี้ไงข้างหน้าเลย
ข้างหน้านะเห็นไหมเห็นเห็นเห็นยายแมงมุมตรงนั้นไหม
ไอ้มุมใหญ่มุมใหญ่ๆโดดมาพวก
โอเคเห็นแล้ว
อ๋อ
เออพูดเกือบไปแล้ว
โอ้โห
หรือแป้งอยู่นิด
นายเห็นการย้อยของฉันไหมเพื่อน
ย้อยแบบน่ากลัวมาก
เห็น
<laughs> เกือบพลาดเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้อยู่นะ
ยังไม่ checkpoint นะ
เมื่อกี้มีคนโดนห้อยอยู่นะเมื่อกี้
กลัวจะร่วงไปนู่น
วู
ใช่เป็นเป็นฝ่รั่งฝรั่งหัวทอง
ใช
ฝรั่งเลยเหรอ
ใช่ฝรั่งจิทางนี้ทางนี้
ทางไหนต่อนี่ โอ้ทางนั้น
มีบันไดนี่
วิ่งตามใหญ่
โอ้โห เอาอีกแล้ว
มืด
โอ้
นายขึ้นมาหรือยัง
เหนื่อยมากจ้า
มันมีแมลงทองอยู่ข้างบนด้วยล่ะเพื่อน
แต่เรายังไม่
ฮะ
โอ้โหเราคงไม่เก็บหรอกนะเฮ้
เอาอ่ะ
โอ้
ฉันก็
ย
รู้สึกว่า
ไม่ได้อยากได้มาขนาดนั้น
save ก่อนละกันถ้าเกิดจะเก็บอ่ะค่อยลงมา
เรียบร้อยโอ้ยแล้วนั่นมีคนห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนั้นน่ะใครเป็นผู้ที่ทำสิ่งนั้นพี่กิตละสิพี่
จุด save อยู่ไหน
อี
ใช่
กิตอยากกินคนขนาดจะต้องเอาใยไปพันเขาไว้กลางอากาศ
วา
เฮ้ยเจอคนเจอคนเล่น
เลยเหรอ
พวก
ดนตรี
เฮ้ย
นายขึ้นมาดูเร็ว
อยู่
แป้งสุดสวยปลา
เฮ้ย ว้าวพวกเธอมาถึงได้สินะแต่ว่าโทษทีนะคำสาปไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้ในชั้นนี้หรอกทำไมอะ
อ้าว
เฮ
เงี้ยว
ยน่าสงสารจังเลยนะพวกแมงมุมเฮ้ยชั้นนี้ดูเหมือนว่ามีต้นไม้ด้วยนะเราเริ่มจะขึ้นไปถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้ว
อุ้ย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 
วิฮี
เราเริ่มเข้าสู่ป่าละมอแล้ว
ฉันฉันรอดูพวกนายเล่นก่อนอ๋อโอเค
ดึง ดึง
ไปไหนอะตรงนี้ไปไหนอะ
คัมอน
นี่ไงนี่ไงเราขึ้นตามพี่กิตมา
โอ้ย
มาตามผมมาตามผมมา
เลย
โอเค
อ้าวเอ้ย
รู้สึกเป็นแมงมุมที่โง่จัง
เอ้ยมุมมุมสล็อตตกไปแล้ว
สล็อตไปไหนแล้วอ่ะ
มุมล็อต
มุมล็อตมุมล็อตตกไป
อ่า
มุมล็อตไปแล้ว
แล้ว
ตายแล้วครับ
เขา
เงี้ยว
ไปฝั่งนู้นนะ
อึช
ใน Roblox นี่ก็ช่างมีอะไรแบบนี้จริงๆนะ
อ่า
นอกจากพวกเราจะแบบว่าเล่น obby แบบฮาแล้วแบบหัวร้อนแล้วเรายังต้องมาเล่น obby แบบแมงมุมแบบนี้อีก
มี obby เป็นรถด้วย
รู้สึกถึง
นั่นเด็ก
นะ
ความเครียด
นี่ไปทางไหนอ๋อุ
ส ดๆ
ฉันว่าเราต้องปีนขึ้นไปตรงนี้ก่อนไหม
อึ๊บ นี่ตามผมตามตามผมอ่า อึ๊บ
โหมันมีตรงนั้นอีกอันหนึ่งเหรอเนี่ย
โอ้โห
ใช่
โอเคโอเคโอเคฉันจะพยายาม
อ้า
ปึ๊บอ๋อ
โอ้ยเกือบ
เอ้า ไม่ติดได้ไงอ่ะ
เห็น
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เห็นมุมแป้งหมุนอยู่
เฮ้ยเอาไปชม
วิเดียวเกือบนะ ระวังนะโดดดีๆนะ
ฉันไม่สน ฉันไม่สนแล้วความเป็นแมงมุมของฉันจะไม่มีใครห้ามฉันให้เป็นอันดับหนึ่งได้เข้าใจ
เย้
เฮ้ย
ไหม
เฮ้ยเฮ้ยหลุมศพใคร
checkpoint
เอ้ามาได้ไงอ่ะ
อ่ะ
เย้
หลุมศพสล็อต
เฮ้ย อาร์ ไอ พี Spider-Man
นี
เฮ้ย่
ลูคัส the Spider และนี่ก็หลุมศพของสไปเดอร์แมนที่โดนกินโดยกบ
จริงด้วย
มันมีกบจริง
เฮ้ย ทุกคนระวังนะข้างหน้ามีมีลิ้นกบ
อ้าว
อยากลองโดนกินนะอยากลองโดนกิน
โอ้
อย่านะอย่าอยากลองได้ไหมขอร้อง
ลองดูดิ
เฮ้ยแล้วนั่นพวกนายทำโอ้โหพวกนาย professional มากเลยอะฮึบ
โอ้ยกบน่ารักจังเลยอ่ะ
เงียบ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 
ฉันไม่อยากโดนกบกินน่ะ
เขาไม่อยากโดนเหมือนกัน
มันจะดันเราตกก็ปะเนี่ย
อย่ากินฉันเลยฉันสกปรกมาก
อ้าว
ฉันโดนกบกินไปแล้ว
เอ้า
เอา
โดนแล้วเหมือน
มันกิน
จุ๊บแจง
กัน
อ้าว
มันกิน
เธอนี่มันไม่ระวังเลยนะ
มันกินแซบเลยอะกบอะ
อย่ากินฉันเลยฉันยังไม่อาบน้ำเลย
โอ้โหโอ้โห นี่นี่มันแค่เอ่อด่านที่สามร้อยกว่าเมตรใช่ไหมถ้านายคิดสภาพว่าห้าร้อยเมตรเราจะเจอกับอะไรแล้วอาจจะเจอคนก็ได้นะที่เป็นคนกินแมงมุมทอด
ใช่ พิซซ่าไงเพื่อน
โอ
อ่ะ
้ ไอ้เพื่อนเจอคนตายอยู่ตรงนี้
อ้าว
เฮ้ย
อ่าพี่โมตาย
เฮ้ย
เขาเป็นแม็กเสือเหรอ
เขาคือแมวเขาใส่หางแมวด้วย โอเค
ผม
ไหนๆนายก็อยู่ตรงนี้แล้ว
มีใครรู้
กินเลย
ขอเรียน
บ้างอ่ะ ว่ามันมันสูงกี่เมตร
เพิ่มพลังเพิ่มพลังค่ะ อีกแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเท่านั้นพวกเราจะได้เจอกับ
ไม่รู้อ่ะ
เราจะไปงานปาร์ตี้พิซซ่าไงเพื่อน
ปาร์ตี้พิซซ่าบัค
โอ้
พร้อมครับพร้อมครับลุยโล
ลุยจ้าอู้
ด ฮึบปะจะฮึบ
แหมเฮ้ย ข้างบนพิธีกรรมเลยเนี่ย
ไม่มีใครสามารถห้ามอะไรเราได้
เอ้า
เฮ้ยพิธีกรรมโบราณ
บูบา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 
ไม่แน่นะพิธีกรรมนี้อาจจะทำให้พวกเรา
ว้าบูชาบูชา
หายจากการกลายเป็น
บูบาบูบา
โอ้
แมงมุมก็ได้
อะไรวะเนี่ย
ฉันว่าเราเป็นมากกว่าเดิม
พิธีกรรมอะไร
ตอนนี้พวกเราจะเป็นแมงมุมที่มีขางอกมากกว่าแปดขาอาจจะเป็นเก้า
งอกเป็นสิบหกขา
โอ้โห
ขาหรือสิบขา
เลย
เราเป็นแมงมุมบ้า
ทางนี้
เออจุ๊บแจงคนเดียวค่ะ
ทางนี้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 
เฮ้ยจุ๊บแจงโดนเผา
สี่ร้อยเมตรนะครับ
เย
เฮ้ยใกล้ถึงจุดแล้ว
้
เอ๊ะอันนี้มัน save หรือเปล่า ไม่เหมือน save เลยเนี่ย
ไกลเหรอเพื่อนอีกไม่นาน
ไม่เห็น save เลย
ข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยเป็นป่าละเมาะละแมะแล้วล่ะ
ข้างล่างมีหนาม
พี่ไม้อย่างที่นายบอกจริงๆฉันคิดว่าเราน่าจะ
เอ้า
อ้าว
เจอกับทาซาน
มันย้อย
อะไรจ๊ะ
มันย้อยมาโดนหนามมาดิเพื่อน
มันย้อยไปโดน <laughs> ย้อยไปโดนหนาม
โถ่เอ้ยพวกนายไม่ได้เรื่องอ่ะ
ต้องให้มันสูงสูงกว่านี้หน่อย
เอออ้า
เห็นไหม
ย้อยเหมือนกัน
เป็นไง
อ้าว
อ้าว
ตุย
อ้า
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮิบ
ลูกแจงไปแล้วนี่
เฮิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวจริง
มาแล้ว
อุ้ยไม่ต้องโดนหนำ
ว้าว
ตัวจริงเราต้องแบบนี้ครับ
ก็ได้แค่เราตกทิ้งเราก็ตายเลย
เราต้องไม่ให้มันย้อยเราต้องแบบฟืบฟืบฟืบแบบนี้เลยคนเทพๆเขาทำกันนะ
เฮ้ยตัวจริงเรื่องแมงมุม
นี่มันนานแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ได้ยินเสียงมุมโม่เลยอ่ะ
หมูโม่อยู่อ้าวอ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่ชาโม่เหรอเนี่ย
แป๊บนึง ก็นี่ไง
ออกมาชาโม่มาแล้ว
อยู่ตรงจุดเกิดอยู่ตรงจุดเกิด
มุมโม่เล่นแบบเครียดๆเอ้าฉันตาย
เครียดดิ นายไม่เครียดเหรอ
โมโม่กำลังมา
แค่ obby ธรรมดาเขาก็เครียดอยู่แล้ว
นายไม่เครียดเหรอ
มุมโม่
อ้าว
มาแล้วมุมโม่เฮ้ยแล้วนี่ใครอะ
แป๊บนึง
ไม่รู้ตอนแรกตอนตอนแรกนึกว่าชาโม่
ซุปเปอร์คูลบอย
เฮ้ย
ฮึบ
ตรงนี้จะยาก
ถึง ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา ไหนๆเราก็เข้ามาในป่าแล้วทำตัวให้เป็นทาซานสักหน่อยกรูกรู
มันเลย
มัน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 โอ้ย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 โอ้
โอ้
โหระวังนะ
โหข้างล่างหนามเยอะมากเลยเพื่อน
ใช่น่ากลัว
โดนแล้วตุยอ่ะ
ไม่กล้าไม่ไม่อยากล่วงเลยอ่ะ
โอ้โห ฉันตุยของจริงอ่ะ
ระหว่างรอเราโยกหัวรอ อ้าวจุ๊บแจงควงเลยดูจุ๊บแจงควง
ฉันโดน
อ่า
จุ๊บ
ช่วย
no
แจ้ง
ด้วย
ตอนนี้พวกเราเล่นเหมือนชิงช้าสวรรค์เลยนะ
แต่เราใกล้ห้าร้อยเมตรแล้วนะเพื่อนนะ
ใกล้มากใกล้มากใกล้มาก หนึ่งสองสามย้อยฟืบ
อ่าตาย
ไม่แล้วเมื่อกี้ผมผมแบบ
ฟืบอ่ะไม่ถึง
ผมจะถึงจุด save อยู่แล้วอะตรงขอบอะแต่มันร่วง เศร้าอะ
อีกนิดเดียว
ปุ๋ย
เพื่อนฉันติดอีกแล้ว
ฉันก็ติดเหมือนกันน่ะ
ไม่นะ
ไม่
A few moments later.
เฮ้ยฉันเห็นฉันเห็น
มีคนมีคนกำลัง
ฉันเห็นอีวา
กำลังโดดอยู่
ฉันเห็นแมงมุมอีวากำลังห้อยอยู่
กับแมงมุมชาโม่นะ
เออ เออ
พี่ไม้พี่ไม้
เออ เออ
เราอยู่ตรงต้นทางแล้วเรากินเขาดีไหมตรงเนี้ยตอนที่เขากำลังหย่อน
โอ้โหอย่า
เออฉันรอ
แม่อุตส่าห์ผ่านมาแล้วยากลำบากจะมากินกันแล้ว กินพิซซ่าเถอะเพื่อน
ไม่เป็นไรผมยอมผมยอมจ่ายเก้าสิบเก้า
เฮ้ย
ไอ้เก้าเก้าเหรอตอนเนี้ย
แรงมาก
เลเวนเหรอเลเวนเหรอ
แพงจัง
อะ
โอ้ยกบ
มามาแล้วแล้ว
ไม่ได้เงยหน้ามอง
อุ้ย
มาเลยเพื่อน
อุ้ยนิดเดียวเองอะเฉียวหัว
แป๊บนึง
ฉันกระโดดรอแล้วฉันจะกินนายกลางอากาศ
อย่าเลย
อ้าว
ไม่โทรหรอกนะวิ
โอ้โห
อ้า
ว้าย พี่ไม้หนีแล้ว
มันยังมันยัง กินกันต่อต่อ
โอ้ยสล็อตสล็อตกระจายเลย
กบมันก็กินแมลงเหมือนกันนะเนาะ
แต่พวกเราไม่ยอมหรอกนะ
เฮ้ยทำไมมัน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 แดงอะทำไมมันเกาะไม่ได้อันที่สองอะ
มันสูงไปเหรอ
มันมี มันต้องใกล้มันต้องใกล้มากๆโหมันไกลมันไกลมาก
อ๋อ
เฮ้ยผมผ่านได้ไงวะ
วู้
มาเร็วทุกคน
อย่าขิงอย่าขิง
โอ้ย
มาเร็ว
วืบ วืบมันไม่วืบมันไม่ spider web
โอ้ย มันไม่เกาะ
ว้าวว้าว
โอ้
นื่อยอะ
อุตส่าห์โดดมาได้
ไปเล
สวยนั่นแหละนั่นแหละ
ย
โอ
เรียบร้้อย
ปาร์ตี้พิซซ่า
และแล้วพวกเราก็มาถึงปาร์ตี้พิซซ่าฮาวายเอีย
เย้
เฮ้ยมีแมวเล่น
น
เย
ดนตรีให้เราด้วย
ว้า
้
เอ้
ใช่วงดนตรีแมว
ยินดีด้วยนะว่าแต่นายเจอนักร้องนำเราไหมเราเจอแม็กเวลอยู่ข้างล่างพวกเขาปีนขึ้นมาไม่ได้
อ้าว
โอ
เย้ เย
แล้วทำไมเราต้องจับห้นูไว้ด้วย
ไหนดูซิ โอ้โห
ก็แมวเป็นเจ้าของไงเขาก็เลยจับหนูไว้
อ๋อ
เดี๋ยวหนูขโมยพิซซ่า
ฉันกินพิซซ่าก่อนนะงอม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 
เฮ้ยขอฉันดูหน่อยดิมีพิซซ่าหน้าไหนบ้างอะ
ฮาวายเอียนล้วน
พิซซ่าถูกกินไปแล้วเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็พิซซ่าแมลงหมดเหลือแต่ฮาวายเอียนแล้วก็มีหนูด้วย
Hawaiian พิซซ่า duck พิซซ่า กิน Hawaiian ละกัน
เย
งอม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 ้งอมงอมงอม
เรียบร้อยแล้วก็เอาเป็นว่าครั้งนี้นะคะพวกเราเหล่าชาวแมงมุมเนี่ยก็สามารถมาถึงจุด checkpoint ห้าร้อยปาร์ตี้พิซซ่าจนได้แต่ว่ายังไม่มีวี่แววของการที่พวกเราจะกลับกลายเป็นคนอีกเลยนะทุกคน
ไม่
งั้น
นั่นดี
เป็นไรขอให้มีพิซซ่าแค่นี้ก็พอแล้ว
ได้ พิซซ่า
ใช่และเกมนี้เนี่ยก็ยังจะอัปเดตมาอีกนะใครที่อยากเล่นอะไรแบบฮาๆแบบนี้กับเพื่อนๆนะก็สามารถมาเล่นได้นะคะใน map นี้เล
โอ้ย
ย
อ่าไม่
เย
กินทำไม
ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับดูดูอย่างเดียวก็ได้
้พวกเราเป็น obby แต่พวกเราเป็น spider เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
เอ้ย
บาย
ย
บ๊ายบาย
บายเดี๋ยวมาอยู่ใกล้แล้วมันกินเพื่อนคนกินเพื่อน
เย
ไม่ไม่ต้องเล่นก็ได้นะดูดูอย่างเดียวก็ได้ยาก
้
ปวดหลังเลยเนี่ยปวดหลัง
<laughs> ดูพวกหนูสิมันอยู่ในกรงแต่มันก็ dance อยู่นะ
เซ็งเหลือเกิน
เออ
มันมากเลยมันมากเลยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ว้าย